เชิญท่านประธานคณะกรรมาธิการได้แถลงครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร กระผมนายพรชัยตระกูลวรานนท์ ในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษา และแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน และการลอบประทุษร้ายประชาชน ตามที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ ยี่สิบห้า ปีที่หนึ่ง ครั้งที่ สิบสาม สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้พิจารณายติด่วน เรื่องขอให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อการตรวจสอบและศึกษา ติดตามการทำงานของหน่วยงานภาครัฐ ต่อการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน และถูกประทุษร้ายของประชาชน เสนอโดยนายจิรายุห่วงทรัพย์ ยติด่วน เรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรแต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาและหาแนวทางแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน ของผู้มาใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ เสนอโดย นายสมมุติเบญจลักษ์ ยติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อสืบสวนข้อเท็จจริงกรณีการลอบประทุษร้าย นักกิจกรรมทางการเมือง เสนอโดยนายปิยบุตรแสงกนกกุล และคณะ ยติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา ข้อเท็จจริงในการดำเนินการของเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้อง กรณีประชาชนที่ถูกทำร้ายและสูญหาย เสนอโดยนายอันวาสาและ ยติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ เพื่อพิจารณาและศึกษาการสูญหายตายบาดเจ็บ เนื่องจากสันนิษฐานว่าเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เสนอโดยนายกมลศักดิ์ลีวาแมะ ยติด่วนเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา แนวทางและมาตรการ การแก้ไขปัญหาและยุติการใช้ความรุนแรงในสังคมทุกรูปแบบ เสนอโดย นางผ่องศรีแซ่จึงและนางมุกดาพงสมบัติ ยติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ ที่ส่งผลกระทบ ต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เสนอโดย นายนิรามานสุไรมาน ญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาเขตการปกครองพิเศษพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เสนอโดยนายสรรพจน์สุขศรีเมือง และญัตติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณากำหนดหลักเกณฑ์การประเมินผลการบังคับใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อประกอบการพิจารณาการบังคับใช้หรือขอขยายระยะเวลาการบังคับใช้ พระราชกำหนดการบริหาร ราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และกำหนดหลักเกณฑ์การประเมินผลการบังคับใช้ พระราช บัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เสนอโดยนายอาดิลัน อาลีฮิสฮอ และที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้มีมติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาและแก้ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนและการลอบประทุษร้ายประชาชน เพื่อพิจารณาศึกษานั้น บัดนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณาศึกษายติดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสามารถสรุปสาระสำคัญแห่งการแก้ปัญหาดังกล่าว ซึ่งสามารถวิเคราะห์สังเคราะห์ ออกเป็นหลักการในประเด็นที่ว่าด้วยกฎหมาย กระบวนการยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนอันจะนำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนและดูแลการป้องกันประชาชนถูกทำร้ายและสูญหายการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ การใช้กฎหมายพิเศษ และสถานการณ์สิทธิมนุษยชนของชนเผ่าพื้นเมืองชาติพันธุ์ตลอดจนการเยียวยาผู้เสียหายจากกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชน และได้พิจารณาศึกษาเรื่องดังกล่าวจากกฎหมายและระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงได้เชิญหน่วยงานต่างๆมาให้ข้อมูลประกอบการพิจารณาและได้รวบรวมความคิดเห็นข้อเสนอแนะ ข้อสังเกต คณะกรรมาธิการวิสามัญจึงได้จัดทำรายงานฉบับนี้ โดยจำแนกประเด็นที่สำคัญเพื่อให้คณะรัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถนำข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ ไปพิจารณาเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างแท้จริงและยั่งยืนต่อไป เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้กระผมขออนุญาตท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้นางอังคณานีลภัยจิตรองประธานกรรมาธิการและนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วกรรมาธิการ ขึ้นชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนและกฎหมายกลางเกี่ยวกับเรื่องการเยียวยาผู้เสียหายจากกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชน และขออนุญาตท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรให้นายอารีรันอาลีอิสฮอเลขานุการคณะกรรมาธิการและนายมานพคีรีภูวดลโฆษกคณะกรรมาธิการขึ้นชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และสถานการณ์สิทธิชนเผ่าพื้นเมืองชาติพันธุ์ความคุ้มครองทางกฎหมายจึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาอนุญาตขอขอบพระคุณครับ